ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับวันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิงวัวงามๆครับจากคอก เด็กนักเรียนนะครับนี่นักเรียนอายุอายุเท่าไหร่ครับผม
สิบแปดครับ
อายุสิบแปดด้วยครับนี่วัวประมาณ
ยี่สิบสองตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัวเนาะ โหวัวเยอะมากเลยครับผม ชื่อฟาร์มว่าอะไรครับผม
วาคิมฟาร์มครับ
วาคิมฟาร์มนี่นะครับผม ที่อยู่ฟาร์มนะครับ ดูเอาก่อนครับถ้าใครสนใจก็
ดูได้ครับ
ดูได้ครับผมนี่ที่อยู่ครับมีเบอร์โทรมี โอเคครับมีวัวประมาณยี่สิบสองตัวนะครับผมเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มก่อนนะครับผมจุดแรกเริ่มเนี่ยที่จะเลี้ยงวัวมาจากอะไรครับผม
อ๋อคือแบบชอบครับความชอบครับ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
ห้าปีครับ
ประมาณห้าปีเนาะ
ครับ
วัวเริ่มต้นในกี่ตัวครับผม
ห้าตัวครับ
ห้าตัวเนาะ
แล้วส่วนมากจะซื้อเข้ามาเป็นแม่พันธุ์ครับ
อ๋อซื้อเข้ามาเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
เราขายวัวเก่าห้าตัวไปก่อนแล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ใช่ไหม
ทดแทนครับ
ทดแทนอ๋อ ส่วนมากจะซื้อวัวมาจากไหนครับผม เรา
ซื้อซื้อทุกที่นะครับตลาดนัดก็ไปครับ
ตลาดนัดก็ไปเนาะ
ครับ
ครับผม ก็ ขออนุญาต พาเจ้าของพาเดินดูวัวหน่อยครับผม
ครับเชิญครับ
ครับผมพาไปเลย ตัวไหนก่อนเริ่มจากตัวไหนก่อน
ก็ได้
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ท้องยังครับผมตัวนี้
ท้องแล้วครับ
ตัวนี้ท้องแล้วนะครับผสมตัวไหนครับตัวนี้
อันนี้ผสมสิงโตขาวครับ
สิงโตขาวผสมได้กี่กี่รอบแล้วนี่
เจ็ดเดือนแล้วครับ
อ๋อท้องเจ็ดเดือนแล้วไก่คอเลยเด้อครับตัวนี้
ครับ
ขายไหม
ไม่มีขายครับแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์
ในคอกนี้แม่พันธุ์ทั้งหมดเลยเด้อครับผม ตัวนี้ก็ท้องบ่
ตัวนี้ท้องแล้วครับอันนี้ท้องบูชเชอร์ครับ
ตัว บูชเชอร์ ถ้าเขาสนใจ ถ้าราคาโดนใจขายบ่ครับตัวนี้
ไม่ได้เปิดเลยครับ
ไม่เปิดเลยนะครับ
มีแต่แม่พันธุ์ครับ
มีแต่แม่พันธุ์เนาะ เลี้ยงวัวคนเดียวเลยป่ะครับผม
กับพ่อ
เลี้ยงกับพ่อเนาะ
ครับ
หน้าที่หลักๆคือทำอะไรครับผม
หน้าที่หลักๆเกี่ยวหญ้าครับเกี่ยวหญ้าให้รำให้อาหารตอนเย็นครับ
อ๋อแน่นอนมากเลยครับผม แล้วไปโรงเรียนนี่ก็เรียนเรียนไงครับผมคาบการเรียนเดี๋ยวนี้
เรียน เรียนกับทุกวันนี้เรียนออนไลน์ครับ
อ๋อเรียนออนไลน์เนาะ
ครับ
ตอนเรียนปกติแล้วครับผม
ปกติก็ไป
มีเวลาว่างเกี่ยวหญ้ามั้
ว่างก็พ่อครับตอนเย็นให้กินรอบเดียวครับ
อ๋อตอนเย็นได้กินรอบเดียว
ครับ
วัวส่วนมากไม่ได้ปล่อยเลยเนาะ
ไม่ครับมัดอย่างเดียวครับ
มัดอยู่ในคอกอย่างเดียวเลยโอเค
เอาออกเดินเล่นบ้าง
ออกเดินเล่นบ้างเนาะ
ครับ
วันนี้มีวัวเปิดราคาด้วยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม
อันนี้แม่ท้องหมดเลยท้องนโปเลียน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 สี่ตัวครับ
ตัวนี้ มาโปเลียน
ครับ สี่ตัว
ผสม ผสมเองเหรอหรือว่า
หมอครับหมอประจำครับ
มีมีหมอมาผสมอ๋อคิดว่า รู้จักผสมเองอะไรด้วย
ยังไม่ชำนาญครับ
<laughs> แต่ผมเห็นฉีดวัคซีนเองใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
เด็กอายุแค่นี้ครับผมแต่ฉีดวัคซีนวัวเองแล้วครับผม
รักษาเองครับ
รักษาเองด้วยนะครับผม รักษาโรคไอ้ lumpy skin ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
แน่นอนมากครับผม
ตัวนี้ที่จริงเป็นหนัก
ตัวไหนครับ
ลงขาแต่ก่อนมันลงขาใช่ครับนี่มันหายแล้ว
ตัวนี้เหรอ อ๋อ
ขาหลังฝั่งนู้นมันจะบวม
รักษาเองครับตัวนี้
โอ้ยายามันมีแต่แพงๆเลยครับ
แล้วเรารักษาเองยังไงครับผม
รักษาวันเว้นวันครับฉีดทั้งหมดหกครั้งแล้วอาการก็ดีขึ้น
บอกบอกชื่อยาได้ไหม
ยาจำไม่ได้ครับแต่มีอะไรก็ ถามได้โทรถามได้ครับ
อ๋อโอเคครับ ไม่ไม่ธรรมดานะครับผม
ที่จะรักษาเอง
<laughs> รักษาเองครับผม โอเคไปพาเลย ก็ เดี๋ยวให้เจ้าของพาไปเดินไปดูวัวตัวต่อไปครับผม
นี่ไม่ได้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่
ตัวนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับผม
แต่ไม่ได้ขายซื้อมาทดแทน
ไม่ขายใช่ไหมตัวนี้
ครับ
<laughs> ท้องไหมนี่
ยังครับ
อ๋อยังเนาะรอผสมเหรอ
ครับ
รอผสม ซื้ออะไรเป็นแม่แยกลูกมาป่ะครับ หรือว่าวัวสาว
ลูกมันลูกสองสามแล้วครับ
อ๋อลูกสองสามเนาะ
ครับ
ลูกสองสาม
จะผอมนิดหน่อย นี่ครับที่ตัวขายมีสอง
ครับ อันนี้แม่แยกลูกบ่
ครับ
แม่แยกลูกเลยครับผม
เปิดราคาครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
จะขายเป็นคู่ครับ
จะขายเป็นคู่ กับตัวนี้เนาะ
ครับ
กับตัวนี้นะครับตัวนี้ผสมยังครับตัวนี้
ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ผสมแล้วพ่อใดครับผม
ผสมแพนด้าครับ
แพนด้ามีใบมีหลอดเนาะ
มีครับ
มีใบมีหลอดครบนะครับผมตัวนี้ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับ
ตรงนี้ย้อนแสงนะครับผม ผมจะพาเดินดู งามอยู่ด้วยครับคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้าหมื่นครับต่อรองกันได้ครับ
ตัวนี้คู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นนะครับผม ต่อรองได้เลยครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกตัว
ตัวนี้ผอมหน่อยแต่กำลัง
ตัวนี้พร้อมหน่อยครับแต่โครงใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับถ้าอ้วนนี้ไม่ใช่ราคานี้นะ <laughs> แต่
แต่ตัวใหญ่มากตัวนี้ แต่เขาผอมนิดนึงครับผม
เดี๋ยวก็อ้วนครับ
เพิ่งแยกลูกมาเนาะครับเนาะ
ใช่
แยกลูกมาถ้าถ้าอ้วนไม่ไม่ใช่ราคานี้เลยครับผม ใครสนใจก็รีบโทรมาด้วยครับผม
ครับ
เอ้ย เดี๋ยว
วัวเชื่องครับวัวไม่มีปัญหาอะไรวัวดีหมด จับได้เล่นได้
ฉีดวัคซีนป้องกันหมดแล้วนะครับเนาะอ๋อโอเค ครับผม มาดูตัวต่อไปครับตัวนี้เปิดราคาไหมครับตัวนี้
ไม่ได้เปิดครับท้องแล้วครับ
ตัวนี้ไม่ได้เปิดนะครับท้อง ผสมพ่อไหนไหมครับผม
อันนี้ผสมพ่อสดเลยครับ
ผสมพ่อสดเลย โอ้วัวท้องหลายตัวเลยครับผมทีนี้ ถ้าเขาสนใจจริงๆเขาอยากขอไปแบ่งเลี้ยง ขายไหมครับ
ได้ได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะครับผม
ใช่ครับ
<laughs>
พอแบ่งอยู่ครับ
โอเค
อืม
ไม่ธรรมดาครับผม วัวเล่เนาะ
ตัวผู้ก็เปิดราคาเหมือนกันครับ
วัวเล่นี่ขายไหม
ขายครับ
อ๋อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ผมเปิดไว้สองตัวไว้เจ็ดหมื่นครับ
ตัวนี้กับอีกตัวตัวไหนครับผม
ต่อรอง ตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม
ตัวสุดท้ายคือใหญ่
ตัวนี้บ่ คู่นี้นะครับผม ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นะครับผม เจ็ดหมื่นเนาะ
ครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้ด้วยครับผมประกันตำหนินะครับเนาะ
ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยครับผม
ฉีดยาหมดแล้วโรคอะไรไม่มีเลยครับ
ประกันโรคด้วยครับผม เพื่อเข้าไปถ่าย
ผมจับ
โอเคคู่นี้เจ็ดหมื่นเนาะคู่นี้ หัวเล่นะครับผมความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับผม
แต่เนื้อได้
แต่เนื้อเนื้อหนังได้อยู่ครับผมตัวนี้
เนื้อ
ดูแข้งขาเลยครับ เนื้อหนังได้อยู่นะครับผมคู่นี้ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกตัวนะครับผม ตัวนี้เนาะ นี่นะครับผมอีกตัวครับ ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นะครับผม คู่นี้ครับเจ็ดหมื่นนะครับผมต่อรองได้เลย รับประกันตำหนิทุกอย่างประกันโรคครับผมเพราะฉีดวัคซีนไอ้ lumpy skin แล้วเนาะ
ครับฉีดถ่ายพยาธิบำรุงแล้วครับ
นี่ ถ่ายพยาธิบำรุงด้วยนะครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว
ตัวเล็ก
มีตัวไหนเปิดราคาอีกครับผม
แค่นี้แหละครับ
แค่สองตัวนี้เนาะ
ครับ
โอเค
เราเลี้ยงไว้ท้องแล้วครับนี่ก็ท้องแล้วครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ผสมพ่อไหนครับตัวนี้
อันนี้สมแอนนาลูครับ
แอนนาลู อันนี้ท้องกี่เดือนครับผม
ท้องสามเดือนแล้วครับ
ท้องสามเดือนครับที่นี่วัวท้องหลายตัวเลยครับผม
สาวสาว
ตัวนี้ไม่ขายบ่
ไม่ได้ขายครับ
<laughs> ตัวนี้ ตัวนี้สวยเลยครับนะครับนี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
ขายผมไปตัวนี้
อืม
<laughs> ตัวนั้นเลย
เหมือนกันไม่ได้ขายเลย
ตัวนี้ก็ไม่ได้ขายวัวหลายตัวมากเลยนั่นวัวใครนะ
วัวผมมันหลุด
อ๋อมันหลุดกับ
กระโดดข้ามรั้วไป
อ๋อ ตัวผู้นี่ก็ไม่ขายเนาะตัวนี้
ยังไม่ขายครับ
อ๋อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาหา ชื่อข้อข้อข้อวัวชื่ออะไรนะครับผม
วาคิมฟาร์มครับ
วาคิมฟาร์มเนาะขอเบอร์ติดต่อนะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สามห้าสี่
สามห้าสี่
สามเจ็ดสามเก้าครับ
สามเจ็ดสามเก้าชื่อวาคิมเลยเนาะ
ครับ
ชื่อวาคิมเลยนะครับผม วัวมีแต่วัวงามๆนะครับผมมีเปิดราคากี่ตัวนะวันนี้
สองครับ
สองตัว
สี่กับสี่กับตัวผู้ครับ
สี่ตัว คู่ผู้เนาะคู่ผู้กับคู่เมียเนาะ
ครับ ครับ
โอเคตัวหนึ่งผสมแล้วด้วยครับผม
ครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นวัวแม่แยกลูกเนาะ
ครับ
ครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามน้องวาคิมได้นะครับผม เด็กนักเรียนรุ่นใหม่ไฟแรงครับผมมาเลี้ยงวัวครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องวาคิมมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ